สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับหมอดูบอลนะครับ คืนนี้มีฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะเชลซีจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับพบเดอะโบโรมิดเดิลโบของไมเคิลคาริกทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ เกมนี้นะครับผม มองว่านะครับเชลซีนะครับเป่านกหวีดปี๊ดแรกเลย น่าจะเปิดเกมเข้าใส่แบบ อย่างดุเดือดเลยแน่นอนนะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่ตามหลังอยู่ 1 ประตูนะครับเพราะว่าเลกแรกนะครับมิดเดิลโบรนะครับเอาชนะไป1-0 แต่ด้วยฟุตบอลถ้วยนี้ไม่มีกฎ away goal เรียกได้ว่าเอาผล2นัดมารวมกันเลยใครยิงได้มากกว่าคนนั้นเข้ารอบ ฉะนั้นเริ่มเกมมาเนี่ยเชลซีเปิดเกมใส่แน่นอนนะครับผู้เล่นอย่าง โคพาเมอร์ช่วงตรงนี้ฮอตมากนะครับฟอร์มดีเลยยิงเกือบทุกนัดนะครับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับมอเสสไคเซโดตรงนี้นะครับจะมีก็แต่นิโคลัสแจ็กสันนะครับที่ไปรับใช้ชาตินะครับนอกนั้นก็จะอยู่ครบเลย เรียกได้ว่าเกมนี้นะครับปอเชตติโน่ ต้องเรียกศรัทธาต้องสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริหารนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือเชลซีเป็นต่อหมดแหละเล่นในบ้านด้วยขุมกำลังที่เหนือกว่านะครับเสียงเชียร์นะครับ ถ้าเสมอหรือแพ้หรือว่าตกรอบไม่ได้เข้าชิงเนี่ยต้องบอกว่า แนวโน้มอนาคตเนี่ยบอร์ดบริหารเนี่ยก็น่าจะเกิดข้อกังขาแน่นอนฉะนั้น จะยังไงผมมองว่า ถ้าฟ้าไม่ถล่มดินไม่ทลายอ่ะ <laughs> ผมยังมั่นใจว่าเชลซีจะได้เข้าไปรอชิงแน่นอนนะครับส่วนคู่ชิงจะเป็นใครพรุ่งนี้รอลุ้นนะครับตี 3นะครับลิเวอร์พูลนะครับจะบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับซึ่งนัดแรกนะครับที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเอาชนะมาได้2-1นะครับ นัดนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงมากนะครับแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ผมก็มั่นใจว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเข้าไป ชิงกับเชลซีได้ นะครับ ก็มีกูรูมี นักวิเคราะห์วิจารณ์หลายๆคนนะที่มองว่าลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสที่จะได้4แชมป์ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเกลนจอห์นสันเนี่ยนะครับก็วิเคราะห์บอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสได้4แชมป์ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้แต่โอกาสที่มันจะเป็นไปได้นะ มันน้อยน้อยมากเลยนะครับต้องบอกเลยว่ามันน้อยมากนะครับเพราะว่าฟุตบอลลูกกลมๆนะ ขนาดผมที่เป็นแฟนบอลเนี่ยผมยังคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันยากมากไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้แต่มันโคตรโคตรยากเลย นะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเงี้ยนะครับที่มันเตะกันยาวนานเนี่ยนะครับ ผู้ไล่ล่าอย่างแมนซิตี้อย่างเงี้ยนะครับขุมกำลังเชิงลึกกลับมาหมดแล้ว นะครับโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะพลาดเนี่ยหรือว่านัดเจอกันเองเนี่ยมันมีผลมาก นะครับฉะนั้นยากมากนะครับฟุตบอล FA คัพอย่างนี้นะครับ ก็ยังเป็นบอลน็อกเอาท์ที่สามารถล็อกถล่มพลิกล็อกได้ตลอดเวลา นะครับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกอย่างเงี้ยนะครับก็ยังประมาททีมอื่นๆในยุโรปไม่ได้นะครับเรียกได้ว่า โอกาสที่จะได้4แชมป์นะ ถ้าถามใจผมนะที่เป็นแฟนบอลนะครับผมมองว่าเต็มที่อ่ะ2ถ้วย ปีนี้นะอย่างเยอะเลยนะ ผมคิดว่าโอกาสที่จะได้เกินนี่น้อยมากนะครับ ท่าน แฟนบอลหรือว่าท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็เม้นพิมพ์บอกกันลงมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ส่วนตัวผมคิดว่าเต็มที่อ่ะ2ถ้วยคาราบาวครับมีโอกาสไหมถ้วยนี้คือถ้วยที่มีโอกาสมากที่สุด จริงอยู่ว่ามันจะเข้ามีโอกาสเหลืออีกแค่2นัดมีโอกาสที่จะเข้าไปชิงและผู้ท้าชิงก็น่าจะเป็นเชลซีอ่ะ แต่ถ้าเป็นมิดเดิลโบเนี่ยแหมโอกาส 90% เลยมีโอกาสสูงมากแต่ถ้าเป็นเชลซีมันก็ยัง 50-50 นะ แต่ถามว่าโอกาสสูงไหมสำหรับลิเวอร์พูลที่จะได้ถ้วยนี้สูงสูงมากๆสูงกว่าทุกถ้วยแหละนะครับเพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียวไงนัดแรกก็เอาชนะฟูลแลมมาได้แล้ว คืนพรุ่งนี้แค่เสมอก็มีโอกาสได้เข้าชิงแล้วนะครับฉะนั้นโอกาสได้เป็นแชมป์นะครับมันก็มีสูงนะครับอีกอย่างนะครับปีนี้ เรียกได้ว่าการแก้เกมของเจอร์เกนคล็อป เรียกได้ว่ามือทองจริงๆนะครับมันสมองเนี่ยต้องบอกว่ายกนิ้วให้เลยนะครับเพราะว่า เจอร์เกนคล็อปนะครับมีวิธีการเล่นที่ เรียกได้ว่าปกติก็เป็น gegenpressing เนาะ บุกบี้บุกไล่ press ไล่บี้อยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้ การเปลี่ยนตัวการปรับเทคนิคต่างๆนะครับ เจอร์เกนคล็อปทำได้ดีมากนะครับเรียกได้ว่าการแก้เกมต้องบอกว่า ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะตอนนี้นะครับจากเกมครึ่งแรกเนี่ยตันๆตื้อๆครึ่งหลังมาเนี่ยแบบคนละทีมเลย เอาทั้งที่ผู้เล่นชุดเดิมแต่ว่าคล็อปมีวิธีการกระตุ้นมีการปรับยืนตำแหน่งมีการ ให้กระตุ้นสร้าง วิธีการเล่นใหม่ๆให้นักเตะเนี่ยครับปรับเปลี่ยนตามแผนการเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลยุค 2.0 เป็นทีมที่น่ากลัวน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับแม้ว่าฟอร์มยังไม่แบบเปรี้ยงปร้างเด็ดขาดเด็ดสลตีอะไรแต่ก็สามารถเอาชนะมาได้เรื่อยๆนะครับก็เรียกได้ว่าเชียร์ไปก็มีความสุขแหละ <laughs> ก็ไม่อยากบอกว่าเหมือนบางทีมหรอกก็ไม่แซะกันหรอก <laughs> แต่ว่าเราคนเชียร์นะครับเราคนดูนะครับเราที่เป็นแฟนบอลดูไปมันก็ยิ้มไป มีความสุขไปพอไปทำงานมันก็ happy <laughs> ไปเจอเพื่อนๆในวงเล่าไปอะไรแซวกันมันก็ <laughs> บางคนก็บอกว่าเล่นขำๆเล่นมันแต่ของเราก็บอกว่าเราเล่นเอาแชมป์ <laughs> เล่นเอาถ้วยอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับก็ดูบอลขำๆสนุกสนานกันไปนะครับมีความสุขกับการดูบอลนะครับไม่เล่นการพนันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ